สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 5 Home Car ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับ วันนี้นัดมีรถสวยๆ อีกหนึ่งคันนะครับ มารีวิวนะครับ เป็นคันด้านหน้านี้เลยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถกระบะ 4 ประตูนะครับ รุ่น Navara Black Edition นะครับ ตัวท็อป EL เลยนะครับ ปี 2017 เลยนะครับ คันนี้ รถใช้งานมาแล้ว 86,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าซื้อคันนี้ไปนะครับ ผมบอกไว้ได้เลยนะครับ คุ้มจริงๆนะครับ จากราคารถใหม่ป้ายแดงในวันนั้นนะครับ ออกห้างมาถึงนะครับ 918,000 บาทเลยนะครับ กับราคาพิเศษนะครับ วันนี้เราขายเพียง 569,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าประหยัดเงินจากรถใหม่ไปแล้วนะครับ ถึง 349,000 บาทเลยนะครับคันนี้ โปรโมชั่นนะครับ คันนี้ดาวเริ่มต้นที่0 บาทออกรถไม่ต้องใช้เงิน ผ่อนได้สูงสุด 84 เดือนเลยนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ซื้อรถที่นี่นะครับ ดูรถไม่เป็นก็ซื้อได้นะครับ นัดมีใบรับประกันการตรวจสภาพนะครับ จากบริษัทตรวจสภาพวันดูคาเลยนะครับ การันตีรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัดจะพาชมนะครับออปชั่นของเจ้าคันนี้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ รุ่นนี้กันชนสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะครับ ระบบไฟหน้านะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟส่องสว่างตอนกลางวันแบบ LED เลยนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ ตกแต่งด้วยสติกเกอร์สีดำขนาดใหญ่นะครับ ด้านซุ้มล้อนะครับ เป็นซุ้มล้อแต่งนะครับ สีดำนะครับ รุ่นนี้ ล้อแม็กนะครับที่ได้มาเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับ ระบบดิสเบรกคู่หน้านะครับ แม็กสีดำเลยนะครับ ด้านข้างเขาก็จะมีสติกเกอร์นะครับของ Black Edition นะครับ จากโรงงานเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นกระจกมองข้างสีดำนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED เลยนะครับ ปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้านะครับ รุ่นนี้ มือจับทั้ง 4 ด้านนะครับ มือเปิดประตูเป็นสีดำนะครับ ประตูคู่หน้านะครับ มีปุ่มปลดล็อกล็อกรถมาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวท็อปคันนี้นะครับ รอบๆคันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังคานะครับ หลังคาเป็นสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยสติกเกอร์สีดำเลยนะครับ รุ่น Black Edition นะครับ สวยจริงๆนะครับ ด้านข้างนะครับ ตกแต่งด้วยบันไดข้างนะครับ สีดำเลยจากโรงงานเลยนะครับ คิ้วล้อแต่งนะครับ ทั้ง 4 ล้อนะครับ เป็นล้อแต่งนะครับ ด้านนี้เลยนะครับ คิ้วล้อแต่งจากศูนย์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ ด้านท้ายนะครับ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับ พร้อมเลนกล้องนะครับ ขณะถอยหลังนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มาพร้อมกันชนหลังนะครับ ด้านท้ายก็จะมีโลโก้นาวาร่านะครับ แล้วก็ EL นะครับ เป็นรุ่นท็อปของ Black Edition เลยนะครับคันนี้ ไฟท้ายที่ได้มานะครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED เลยนะครับ ด้านข้างนะครับจะมีสติกเกอร์นะครับ Black Edition นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันต่อนะครับ ว่าคันนี้มีออปชันอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ด้านในนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ด้านหลังมีแอร์มาพร้อมนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับ มีแอร์มาด้วย นะครับ ภายในนะครับสวยนะครับ ไม่มีริ้วมีรอยนะครับคันนี้นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power แบบ multifunction นะครับ มาพร้อมปุ่มกดนะครับ รับสายโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มี cruise control นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 86,316 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ รุ่นนี้กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบอัจฉริยะนะครับ มาพร้อมปุ่มกดนะครับ Start Engine เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ปุ่มกดนะครับ เครื่องเล่นนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ จอสี DVD วิทยุ CD MP3 AUX USB นะครับ พร้อมกล้องหลังนะครับ รุ่นนี้ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 7 สปีดเลยนะครับ หัวเกียร์นะครับ ตกแต่งด้วยหนังนะครับ ภายในกว้างนะครับ หรูหราสไตล์ Black Edition เลยนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมด้านห้องเครื่องกันต่อนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ เบอร์ออฟฟิศ 0815151515 เบอร์ผม 063 342 6466 นะครับ ก่อนจากกันไป EP นี้นะครับ นัดฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถเข้าใหม่ของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ในช่องทาง YouTube 5 Home Car ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับสำหรับ EP นี้นัดลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน EP หน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ